บ้านใหม่สุดอลัง หินอ่อนทั้งหลังของลิซ่าBlackpink เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลก เลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่า ลลิษามโนบาล ที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงต่างประเทศเกาหลี เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆ กับยอดติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของลิซ่าทะลุ 43.7 ล้านคนแล้ว ทั้งเต้นเก่ง ร้องเพลงเก่ง ถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดคุณแม่ของลิซ่าได้เปิดบ้านต้อนรับนางเอกสาวคนสวยอย่างเดียนา ฟริโป และเพื่อนๆมาฉลองเทศกาลแห่งความสุขอย่างวันคริสต์มาสปีนี้ ซึ่งงานนี้สาวเดียนาได้ช่วยดูแลคุณแม่แทนลิซ่า เนื่องจากเธอนั้นเดินทางมาร่วมไม่ได้ เพราะติดสถานการณ์แพร่ระบาดการติดเชื้อไวรัสของโควิด โดยงานนี้แฟนคลับหลายๆคนถึงกับโฟกัสไปที่บ้านของลิซ่า โดยบ้านหลังนี้ตกแต่งได้ออกมาอย่างเรียบหรู เป็นหินอ่อนเกือบทั้งหลังไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าว หรือแม้กระทั่งบันไดก็เป็นหินอ่อน บริเวณรอบๆบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้ มีชิงช้าไว้นั่งชิล เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่ใหญ่โตแถมน่าอยู่สุดๆเลยล่ะค่ะ วันที่ 11 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานกรณีลิซ่าลลิสา มโนบาล หรือลิซ่าBlackpink สาวไทยชาวจังหวัดบุรีรัมย์ สมาชิก Blackpink วงเกิร์ลกรุ๊ปที่กำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลก และที่ผ่านมาได้เดินทางมาแสดงคอนเสิร์ต Blackpink 2019 World Tour in Your Alley Bangkok ที่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 11 ถึง 31 มกราคม 2019 ท่ามกลางประเด็นร้อนโซเชียลมีเดียหลังจากถูกโซเชียลบูลลี่เหยียดเชื้อชาติจนไทม์ไลน์ทวิตเตอร์เดือดปุด และเกิดกระแส #RespectLisa ที่แฟนคลับทั่วโลกออกมาช่วยกันปกป้อง และให้กำลังใจลิซ่า ลลิสามโนบาล พากันติดแฮชแท็กดังกล่าวจนขึ้นอันดับ 4 เทรนด์โลก แล้วยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์ 53 ประเทศอีกด้วย ทำให้คนไทยทั้งและต่างประเทศต่างเห็นใจ มีการสืบหาประวัติจนทราบว่าลิซ่าเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์และตายายเคยเลี้ยงลิซ่า ลลิสามโนบาล ยังมีชีวิตอยู่ จากการสืบหาเบื้องต้นไม่พบข้อมูลของลิซ่าทางทะเบียนราษฎร์ ผู้สื่อข่าวจึงได้มีการค้นหานามสกุลมโนบาล ซึ่งนามสกุลของลิซ่าพบว่านามสกุลในจังหวัดบุรีรัมย์มีที่อยู่ตำบลอีสานและตำบลชุมแสง อำเภอสตึก กระทั่งสืบทราบว่าตายายของลิซ่าอาศัยอยู่บ้านตามา ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ จึงเดินทางไปตรวจสอบ พบเป็นบ้านไม้ยกสูงหลังใหญ่แบบโบราณ และได้พบกับนายบุญเลื่อนมโนบาล อายุ 90 ปี อดีตครูใหญ่เกษียณราชการ และนางสมัครมโนบาล อายุ 85 ปี ซึ่งเป็นตากับยายของลิซ่า นางสมัครยายของลิซ่ากล่าวว่าเลี้ยงลิซ่ามาตั้งแต่เด็ก เป็นคนร่าเริง หลังจากแม่ลิซ่าไปมีแฟนใหม่ที่ต่างประเทศ ก็ไปอยู่กับแม่และพ่อเลี้ยง ทุกครั้งที่ลิซ่ามาเมืองไทย จะต้องเดินทางมาหาตากับยายเป็นประจำ มากอดมาหอมนอนพักค้างด้วย 4-5 คืน แล้วก็เดินทางกลับ หลังจากทราบข่าวว่าลิซ่ามีชื่อเสียงยายไม่รู้ว่าทำงานอะไร มีแต่เพื่อนๆลิซ่ารุ่นเดียวกันมาชื่นชม และบอกว่าลิซ่าโด่งดังจากนั้นลิซ่าก็ซื้อของมาให้ ส่งเงินมาให้ตาเดือนละแสนกว่าบาท แต่ช่วงหลังไม่ได้มาคาดว่าน่าจะติดงานแสดง ด้านนายบุญเลื่อนตาของลิซ่าบอกว่า หลานเป็นคนน่ารัก ตอนนี้รู้ว่าหลานโด่งดังระดับโลก ใจจริงอยากเห็นหลานแสดงคอนเสิร์ตด้วยตนเอง แต่ด้วยที่ว่าอายุมากแล้วคงจะไม่มีโอกาส แต่หากมาแสดงที่บุรีรัมย์ตนจะขอไปชมการแสดงคอนเสิร์ตด้วยตนเอง ส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นกับหลานตนเองไม่ทราบ รู้อย่างเดียวว่าหลานเป็นคนไม่ลืมตัวไม่ลืมชาติ เกิดมาหาตายายมาเยี่ยมเพื่อนๆที่บุรีรัมย์เหมือนไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง คุณตาเลื่อนกล่าวไว้ตอนท้าย